พี่ปอง มานานแล้วเหรอ ฮะ เนี่ยมาแล้วหัวเช้าหนูเชือดหมดไปเจ็ดตัวแล้วงานนี้ อีวิน มึงหยิบเนื้อแดงมาสิ เออ ฮะ มานั่งแก่ๆ กูนี่มา มา กูถามอะไรสักนิด เอ๊ะ แล้วพี่พันนีแกตายพรือ ผูกคอ เออ ตายหมดนะ เออ แกไม่บายมาหลายปีแล้วแหละ ถึงผูกพรือ ตายตอนผักกาดนอกเขา ไม่สูงจัง เออ แล้วแต่ตายนะ ช่วยไม่ทันเลยนะ เอ็นดูจัง มาตาพี่ปองมานั่งแก่ๆ ฉันนี่มา เออ หยิบด้านเฉียงมาตา แล้วหัวเช้านู้นเชือดจนบ่าหลุดไปข้างนึงแล้วฉัน เสียกันเหนื่อย งานนี้เจ้าภาพก็รวย รวยจัง กะลูกพี่พันนีได้ดีเพน เขาเรียนจบสูงเพนไปอยู่นอก กะไอ้คนนั้นอยู่องค์การนาซา บินขึ้นไปสำรวจดวงอาทิตย์ ไม่หลบมาทีไอ้วิน เออ แต่รวยจัง ลูกเขาได้เป็นดิบเป็นดีเพน มา พี่ปองมานั่ง มานั่งกันตรงนี้ เออ <laughs> อยู่สวยจังพี่ปองตัวนี้อยู่นะ ฮะ ทองเส้นๆ นะ เออ นั่นกี่บาทได้แต่ก็ ตีโปร่งไม้แหละฉันว่า ก็เห็นวันก่อนลมพัดนี่มันขาด เติ้นแถดลาวแต่อยู่สวยปากแดงตัวนี้อยู่ จูนี่ มานี่เดี๋ยวมา อีจูนี่มานี่เดี๋ยว พ่อมึงเหนื่อยแหละซะป่านนี้อะ ฮะ พ่อมึงหลบแต่ อบต. แล้วเหนื่อยแล้ว มึงเอาแกงไปให้พ่อมึงทีไป ฮะ เอาไป กี่ มันขึ้นมาลา เดี๋ยวลักอีเล่นนี่มึงก่อนมาวิ่งเล่นเดี๋ยวไป ไป เอาแกงไปให้พ่อมึงก่อนไป นี่กันเอาไป ไป ไป เออ ลาวข้าว ลาวเคลียร์ ลาวเคลียร์ กูแบ่งไว้หลวดหนึ่งแล้ว ไปให้พ่อมึงกินก่อนไป เออ ถึงเดี๋ยวมึงค่อยหลบมาขนสักสี่รอบก่อนเลย เออ เดี๋ยวแม่หลบ เดี๋ยวแม่แทงไฮโลเสร็จคืนนี้ เดี๋ยวแม่หลบก่อน เออ ควานหมูให้ก่อนเสร็จ เออ ไม่พักน่าเกลียด นี่มึงเอาซองมาช่วยงานเขากันไป ช่วยเขาสัก 20 บาทไป เออ เจ้าภาพดีกันมากกับเราอะ ไป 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 มา วินมา มา เออ มานั่งกินข้าวกันก่อนมา